อ๊บอ๊บอ๊บ โอ้โหพี่เต๋าไปพี่เต๋าไป ผมล้ำเหรอโทษโทษพี่เต๋าโทษ โอ้โหสวยสวยสวยไม่เลย เฮ้ยไปไป ว้าว มา โอ้โหจานไม่ขึ้นมาเรา ต้องเป็น Harry Kane ให้ได้วันนี้นะ
เออแฮร์รี่
ต้องเป็นแฮร์รี่เคนนะ
Kane เฮ้ย Harry Kane
เฮ้ยเจอกองหลังแบบดูแล้ว
เออ
เป็นด้วยแบบ เดือดเลยกองหลังอ่ะ
ทีมเขาแบบซุปตาเยอะนะ
เออแล้วมีพี่โตโน่เล่นกลางคอย control บัญชาเกมอีกต้อง game plan น่ะว่าจะเอาไง
เฮ้ยแต่มีพี่
ไม่เล่นดีกว่าเว้ย
<laughs> เล่นก่อนเล่นก่อน
แต่เรามีกรรมการ
เดี๋ยวคุยซื้อละ
เราตีฟรีไปแล้วเราตีฟรีไป
ซื้อนี่
โอ้โหสวยงามสุดยอดนอกจากตีกอล์ฟเก่งแล้วยัง
โอ้โห
พักบอลเป็น
พี่ทันไหมถ้าเมื่อกี้พี่ทันปะพี่ทันปะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ทัน
ครับ
<laughs> ไม่วิ่งด้วยยืนยืนนิ่งเลย
ไม่ต้องแบบดูใจสมมุติว่า พี่สอสอนไว้
เออ
เราอย่าเพิ่งรีบวิ่งไปเลยเราดูดูก่อนคนจ่ายอ่ะมันต้องแบบสื่อสารก่อน พอปุ๊บปุ๊บมองปุ๊บท่านี่ ไป
เออ
นะฮะ
มาให้กำลังใจตลอดเลยนะ
อ่ะมึงไม่เคยเห็นฟิลโฟเดนเหรอ ไอ้เขาเริ่มเขาเริ่มจากอย่างนี้นะเว้ยใช่ไหม
เคยเคย
เด็กแมนซีอ่ะ เริ่มจากแบบเป็นเด็กเก็บบอลอยู่ในสโมสรนู่นนี่นั่นนี่ ถ้าไม่มีเขานี่ข้อเท้าผมไม่ได้ถูกล็อกนะ
อืม
ข้อเท้าจนแบบเลือดไม่เดินแล้วเนี่ย
แน่นจัด
ไม่รู้จะล็อกขนาดไหนติดกล้องแบบวันนี้ตอนแรกติดหัวแต่อันนี้ติดติดอกด้วยอยากรู้ว่ามุมภาพเป็นไงติดอก
เฮ้ยนี่แบบเหมือนที่เขาใส่เวลาไปเตะบอลอะที่เขาจะไว้ข้างในอะ
นะ เอเอเอ
จบเลย
เหมือนแบบ
เอ ซี อาร์ ไง
เหมือนแบบกูมากอะไอ้อ้วนไอ้ผอมอะ มาไงอ้วนไอ้ผอมอะ แบบ
ให้กำลังใจ
แล้วกูแบบเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าเด็กวัดที่แบบได้เข้าได้เข้าทีมมึงคือเด็กวัดรุ่นน้องไอ้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ผอมเดี๋ยวมึงล้างบาตรนะเว้ยพรุ่งนี้
เด็กวัดเด็กวัด โอ้โหเสียเลย อ่าโอเค พร้อมพร้อมพร้อม เอาเว้ยกองหน้าเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Harry Kane เว้ย
วันนี้ผมจะสวมบทแบบ Harry Kane Harry Kane เขาจะไม่ค่อยวิ่งเยอะแต่เขาจะพักบอลแล้วก็จังหวะจังหวะจบเนี่ยคือเขาจบเลย
จบเลยเข้า
จบเลย บอลแมตช์หนึ่งไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีจังหวะคือปุ๊บ
<laughs> ทำได้นะ
เต้นเนี่ยจังหวะดึง มาทุกคนอยู่ในมุม พี โอ วี ของผมในสนามเดี๋ยวผมพาทุกคนลงเล่นเองทางซ้ายผมมีตะวันแนบข้างซ้ายทางขวาผมมีพี่เต๋าแล้วข้างหลังผมตรงกลางจะมีพี่โตศักดิ์สิทธิ์เล่นด้วย โดยมีอาจารย์จานห้าสิบห้าสิบจานยกล้ำเลยนะฝั่งนี้นะ
เปลี่ยนฝั่งหรือว่าไง
ฮะ
เปลี่ยนฝั่งไม่ยิงเหรอ
อ่า
ฝั่งเดิมที่จะเปลี่ยน
อ่าถ้าเปลี่ยนฝั่งจานช่วยผมด้วยนะอาจารย์ เฮ้ยสวัสดีครับอาจารย์นี่ เขาบอกว่าเมื่อเช้าดูคลิปผมใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
นี่อย่างนี้ ช่วยด้วยนะ
ครับ
โอเค แต่ว่าห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงห้าสิบหรอกเจ็ดสิบสามสิบ
ครับผม
โอเคนะอันนี้เป็นฟีฟ่ายัง
ยังครับ
อ่า
เรียนอยู่
เรียนอยู่เหรอ
ขอดูใบหน่อย
ไม่อะไร
ไม่เหลืองไปแดงสิเออ
เอ้ยเออไม่ได้เอามา
เอาจานโอ้ยจานโอ้จาน จานลืมใบเหลืองใบแดงได้ไง
Friendly match friendly match friendly match ไง ก็คิดว่าจะไม่เล่นแรงกันอยู่แล้ว
แล้วเราก็ไปอำน้องมัน
โลกเลย
โลกเลย โอ้วิ่งไวกว่ากูอีก เฮ้ยนางฟ้ากรรมกรมานี่ ฝากละครหน่อยฝากละครฝากละครฝากละครหน่อย
ฝากละครหน่อยนะครับผมนั่งฝากกรรมกรของวันเสาร์อยู่ด้วยครับอยู่สนามฟุตบอลนะตอนนี้
เอ อ เฮ้ยฝากหน่อยฝากหน่อยฝากอะไรฝากอะไร
ช่วงนี้เดี๋ยวมีกำลังละครกำลังจะเปิดกล้องนะครับกำลังจะเปิดกล้องเพิ่งบวงสรวงไปอาทิตย์ที่แล้ว
เรื่องเรื่องเรื่องอะไร
เรื่องไอ้จุงหมาผ่าไฟแดง
เรื่องอะไร โอเคขอบคุณครับ อ๊บอ๊บอ๊บ โอ้โหพี่เต๋าไปพี่เต๋าไป ผมล้ำเหรอโทษโทษพี่เต๋าโทษ โหยิงอย่างสวยเลย อ๊บ ไปยา โอ้โหสวยสวยสวยไม่เลย โอ้ ก็ต่อต่อ เฮ้ยไปไป ว้า มา โอ้โหจานไม่ขึ้นมาเรา ตะวัน สวยงามเสาแรกเสาแรกเสาแรกสู้เรา มา ใส่ได้ใส่ โอ้ยอดพี่ ครับ
รับหน้าแล้วก็ตรงตัว
สนุกดิ หงุดหงิดนิดหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมจบเกมจบ
เออ
โอ้ทุกคน Harry Kane ครับ
Harry Kane ก็ประมาณนี้เอ้ย ก็ Harry Kane ก็งี้แหละแบบมาเอาบอลแล้ว นี่ให้เพื่อน
มีเสียงเล็กน้อยขอโทษนะครับขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยก็เป็นอารมณ์ในเกม
อ่า
โอเค แต่ก็สนุกครับสนุกมาก
เออ
ถือว่าเป็นการวิ่งตำแหน่ง Harry Kane โดยที่ ผมไม่มีตัวบัญชาการเกมอย่างพี่เบิร์นแล้วก็พี่รีซอร์
อ่า ได้หนึ่งลูกล้ำหน้า <laughs> กับหนึ่งลูกเซฟนะ
โอ้โหเซ็งเลยยังยังยิงออกคลิปไม่ได้ที นะเฮ้ยแต่มีมีอันนี้แล้วก็แต่แบบเป็นมุม
เออ
พี โอ วี ยังยังยิงไม่ได้ที
เออเออ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสนุกกับฟุตบอลของตัวเองครับเล่นให้สนุก อย่าไปซีเรียสครับ
อย่าไปซีเรียสครับ อย่าไปซีเรียสครับ
ต้องไอ้นี่ไงแฮร์รี่เคนเป็นกัปตันทีมมันก็ต้องแบบมี
อ่า อ่าอ่า กระตุ้นหน่อย
กระตุ้นหน่อยลุยครับสู้ๆฝากกดติดตามด้วยทุกวันอาทิตย์นะ
ด้วย
เล่นค่าคลิปหน่อยถ้าชอบคลิปสไตล์ พี โอ วี แบบนี้ ก็สนุกไปด้วยกัน
ก็ดูเยอะๆนะ โอเค